ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติกับพี่น้องชาวบ้านผักกาดหญ้าตำบลนาเลิงนะครับแล้วก็พี่น้องชาวเรือทุกๆท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับที่วันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับและในขณะนี้นะครับท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดสุปัญญารามเป็นที่เรียบร้อยครับ ในนามชาวบ้านผักกาดหญ้านะครับก็ต้องขอต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็พร้อมด้วยท่านนิรันดร์นาเมืองรักนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านทรงพลใจกริ่งนะครับนั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงที่บริเวณจัดการแข่งขันเรือท่านทรงพลใจกริ่งนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านชูศักดิ์ราชบุรีนะคะท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้หงฟ้ามหาราชท่านผู้ชม ตรงนี้เหรอ
ขอยินดีต้อนรับท่านสุพังแสนประทุมด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับ ต้อนรับท่านวิสุทธิ์ชัยณรุณนะครับท่านฉลาดขำช่วง ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่วันนี้ได้ เป็นผู้ติดตามมานะครับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
ค่ะพร้อมด้วยท่านนิรันดร์นาเมืองรักนะคะท่านอดีตสมาท่านนรากรนาเมืองรักนะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต4 ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะ
ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมคณะค่ะ
ประกอบพิธีเปิด
ท่านสุพังแสนประทุมนะครับท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับท่านวิสุทธิ์นะครับแล้วก็ท่านฉลาดขำช่วงนะครับวันนี้นะครับท่านก็ได้เดินทางมาร่วมในการจัดการแข่งขันในวันนี้
ค่ะ
สวยงามมากทีเดียวท่านผู้ชม
ด้วยนะครับซึ่งท่านก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะพร้อมด้วยท่านพลตรีประเสริฐค่ะทิพาทีนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ค่ะท่านพันตำรวจโทนะคะธนัญชัยนะคะโสภาวานัทนิติกุลนะคะท่านสารวัตรใหญ่สภ.เขวาค่ะ เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะค่ะ
ผมท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ได้ให้กับทาง พวกเราชาวผักกาดหญ้าด้วยนะครับ วันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาเพื่อเป็นเกียรติในการประกอบพิธีในวันนี้ครับ
เป็นภาพที่สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม ส่วนอีก4ลำนั้นขึ้นไปที่ต้นทุ่นแล้วแหละเพื่อที่
ท่านดร. รณฤทธิ์นะคะปริยสัตตระกูลนะคะค่ะ
จะต้องรอคิวจุดปล่อยแล้วจะได้
ท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขอต้อนรับท่านนะคะ
ปล่อยทันต่อเวลาท่านผู้ชม
และในขณะนี้นะครับท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ประกอบพิธีเปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับพี่น้องชาวบ้านผักกาดหญ้าของเรานะครับ ในลำดับนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
ครับผมรวมทั้งท่านสสนรากร นาเมืองรัก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4นะครับ พร้อมด้วยท่านนิรันดร์นาเมืองรักนะครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
ขอต้อนรับท่านนะคะ อ๋อขออภัยนะคะขอต้อนรับ
ท่านกิติสมทรัพย์นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ท่านสจ กรมจิตนาเมืองรักนะคะลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่กำหนดพิธีการ ในช่วงประมาณไม่เกินนี้นะคะนายกค่ะ
สีเสื้อสวยงามทีเดียว
ครับในช่วงนี้ก็ให้ท่านประธานนะครับ ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดในลำดับต่อไปนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ
คนชัยสมุดรนะครับ
ค่ะขอต้อนรับท่าน กิติพงษ์นามรักนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิค่ะท่านนายกสวนสุริชัยนะคะท่านนายกตำบลเทศมนตรีตำบล หนองหลวงค่ะ ท่านศักดาโพธิสารนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนา คงชัยนันท์ค่ะท่านนายก เทศมนตรี
บรรยากาศตอนนี้ทาง กองอำนวยการก็ประกอบพิธี อยู่นะท่านผู้ชม
ท่านพระครูนะครับปริยสุตาภรณ์นะครับ ท่านหมู่สี่นะครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะเวลาอีกสักครู่นะคะเราจะเข้าสู่พิธีการลำดับพิธีการในการ เปิดงานตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิค่ะจะแจ้งกำหนดการคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะเรียนเชิญน้องโน้ตค่ะ
ครับผมในสักครู่เราก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับพิธีกรก็จะเชิญท่านประธานที่แท่นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเคารพประธานนะครับโดยเพลงมหาฤกษ์หลังจากนั้นพิธีกรก็จะเชิญท่านกำนันตำบลนาเลิงนะครับท่านเพ็ญแก้วโพนะครับจะได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านรองนายกองค์การบริหารขออภัยครับท่านนายกการบริหารส่วนตำบลนาเลิงนะครับก็จะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดการจัดการแข่งขันนะครับลั่นฆ้อง3ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในช่วงพิธีเปิดนะครับในลำดับขั้นตอนประมาณนี้ดังนี้นะครับ ไปที่ทางคุ้งสะอาดนะครับแล้วก็ทางโพนทองนะครับตำบลวังหลวงรวมถึงท่าสะแบงนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับวันนี้ตลอดทั้งวันอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีประจำที่แท่นนะครับเพื่อรับการกล่าวต้อนรับจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่ง ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธี เปิดในลำดับถัดไปนะครับในลำดับนี้นะครับท่านก็จะได้มอบของที่ระลึกนะครับให้แก่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
เข้าสู่พิธีการเปิดงานแข่งขันเรือนะคะแล้วก็จะมอบทุนสนับสนุนตามลำดับค่ะ
ท่านเจ้าคณะ นะครับอำเภอเสลภูมินะครับท่านพระครูปริยสุตาภรณ์นะครับเจ้าคณะอำเภอเสลภูมิธรรมยศนะครับจะได้ มอบของที่มยศเจ้าอาวาสวัดสุปัญญารามนะครับ ก็ถือว่าวัดสุปัญญารามเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของพุทธศาสนิกชนในตำบลในอำเภอของเรานะครับโดยการนำของท่าน ปริยสุตาภรณ์นะครับท่านพระครูปริยสุตาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเสลภูมิธรรมยุทธนะครับเจ้าอาวาสวัดสุปัญญารามครับ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแก่ท่านรองนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับที่ท่านได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับชาวบ้านผักกาดหญ้าตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิของเรานะครับทางเรานะครับก็มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ครับ ครับผมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นอันดีนะครับที่เราได้มีโอกาสต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชหน่วยงานในอำเภอเสลภูมินะครับที่ในวันนี้ได้เดินทางมานะครับด้านหน้าลำน้ำที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่รับฟัง
พี่น้องชาวตำบลนาเลิง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิง ได้ดำเนินการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี กับผมในนามพี่น้องชาวตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวบ้านผักกาดหญ้าประจำปีพ.ศ. 2566 ด้วยความยินดียิ่ง
ท่านสกลการสนีค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิงนะคะประธานการแข่งขันกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ในพิธีท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายสกลกาญจนีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิง ในนาม คณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องชาวตำบลนาเลิงขอกราบขอบ แข่งขันเรือยาวบ้านกาดย่า ประจำปี 2566 ในวันนี้ประเพณีการแข่งขันเรือยาวของชาวบ้านผักกาดหญ้า เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกว่าร้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนในท้องถิ่น ที่อาศัยหลาก เพื่อเป็นการแสดงความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสายน้ำสามัคคี สายสัมพันธ์อันดีในชุมชนสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่ชุมชน และเยาวชนรุ่นหลัง เพราะประเพณีการแข่งเรือยาวเป็นการสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรือง ในอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน สายสัมพันธ์ของชุมชนตลอดมาร่วมกันจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวบ้านผักกาดหญ้า ประจำปี 2566 ขึ้น เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคี ให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่ได้ปฏิบัติกันมาช้านาน จนเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวบ้านผักกาดหญ้าประจำปี 2566 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ชาวตำบลนาเลิง อำเภอ เสลภูมิ ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ มีแขกท่านผู้มีเกียรติหลายท่าน มาในงานของเราด้วย ทราบว่า ประวัติการแข่งเรือยาวของเราที่นี่เนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ มาเป็นประธานเปิดงานอย่างเช่นท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในอดีตเมื่อ 2-3 ปีก็มาเป็นประธาน ท่านทรงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 10และข้าราชการอีกหลายท่านนะครับปลัดอาวุโส สารวัตรใหญ่ อีกหลายท่าน ผมคง เอ่ยนามทั้งหมดไม่ได้แต่นะครับท่านสุธรรมแสงประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ท่านสส ท่านเป็น รองประธานสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้เป็นสส บัญชีรายชื่อ ท่านสสฉลาดขามช่วง อยู่ใกล้ๆเรานี้นะครับ ท่านสสกิติสมทรัพย์ แต่สมัย นะครับสส นรากรทาเมืองรักนะครับพี่น้องหวั่นใจของพี่น้องทุกท่านทุกคน และผมให้มาเช้ามาเย็น นิรันดร์นามรัตน์ การเมืองตามท่านนิรันดร์แล้ว ท่านนิรันดร์บอกเลิกทำไมผมจะกลับมาเป็นอีก ผมบอกเชื่อบอกไม่เชื่อมาสิมาดูผมเนี่ยผมแข็งแรงนะครับคนที่มี มากมีบารมี รัฐมนตรีคนไหนอย่างไร ท่านนิรันดร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยสั่งเช้าสั่งเย็นครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับเราทำการเมืองมาพร้อมกันตั้งแต่ปี 2526 นะครับ ได้เห็นผลงานหลายและวันนี้